สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินเอง ก็หายไปนานมากนะคะวันนี้เราก็กลับมากับการ recap นะคะกลรักรุ่นพี่ อี พี หนึ่ง ซึ่งสำหรับกลรักรุ่นพี่ก็คือทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเราชอบหยิ่นวอร์มากๆนะคะแล้วก็ ประทับใจทุกครั้งนะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงตัวซีรีส์กันก่อนคือตัวซีรีส์เนี่ย ใช้ระยะเวลาในการแบบกว่าจะออกมาเป็นตัวเต็มนี้เนี่ยก็คือผ่านเวลามาถึงสองปีแล้วนะทุกคนก็เป็นการรอคอยที่แบบ เหมือนมาร์ครอวีอ่ะเออมันเป็นการรอคอยที่คุ้มค่านะคะแล้วก็เราจะมา recap ในตัวเอ่อ อี พี หนึ่งกันก่อนเลยคือเรารู้สึกว่า ตอนเปิดเรื่องมาเนี่ยคือมาร์คมีความแบบว่า คือด้วยบุคลิกของมาร์คอะคือเป็นคนแบบ จริงจังอะความรักคือจริงจังสุดๆแล้วพี่วีก็แบบปกป้องเพื่อนนะคะก็คือแบบรักเพื่อนมากๆก็เลยแบบอยากกันมาออกไปนะคะ ก็เรามีความรู้สึกว่า เหมือน เหมือนพี่วีอ่ะไม่ไม่รู้เราคิดเองไหมนะแต่เรารู้สึกว่าพี่วีอ่ะเหมือนมีความแบบตกหลุมรักมาร์กนิดๆอ่ะ เหมือนก็กันเพื่อนนะแต่ เหมือนตัวเองแบบเป็นห่วงน้องมากๆอ่ะเรารู้สึกว่าตัวเต็มนี้สื่อออกมาว่าพี่วีเป็นห่วงมาร์กมากๆนะคะแล้วก็ ชอบถามว่าชอบซีนไหนที่สุดใน อี พี หนึ่งก็ น่าจะชอบซีนที่พี่วีเป็นห่วงมาร์คตามหามาร์คอะไรเงี้ยคือพุ่งอะพุ่งแบบน้องเป็นอะไรน้องอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือแบบพุ่งยิ่งกว่าเพื่อนน้องอีกอะ เออแบบ แล้วก็ รู้สึกว่า คือเราเข้าใจนะว่าทำไมแบบซีรีส์ถึงถ่ายทอดว่าห้องทั้งสองห้องแบบมีเสียงแบบ มีเสียงแบบเหมือนเพื่อนมาร์กอะเคาะห้องแล้วก็แบบได้ยินเสียงเลยแล้วก็แบบพี่วีทำไมถึงแบบผลักประตูถึงเข้าไปได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบทำขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึกว่า คือเขาได้ยินนะแบบ ถ้าเกิดมันมีฉากอะไรที่แบบว่า ห้องตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเขาก็จะได้ยินอ่ะเขาจะรับรู้อ่ะเออทุกคนเข้าใจใช่ไหมอืมมันเป็นอะไรที่แบบเราเข้าใจได้แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเล่นดีมากๆแล้วก็ พี่วอก็คือแบบเล่นเป็นมาร์คได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็หยินก็คือแบบเป็นพี่วีที่แบบมีทั้งความกวนแล้วก็ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะความแบบ เป็นห่วงเป็นใยอะแล้วก็ skill การแบบว่าจีบก็คือแบบพัฒนาพัฒนาแบบมากๆเรารู้สึกว่าเขาสองคนแบบ เล่นกันแบบว่าเชื่อใจกันมากนะคะแล้วก็ซีนที่เป็นเราเรียกว่าซีนห้องแดงแล้วกันเนาะคือเป็นซีนที่แบบ อยู่บ้านพี่วีอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าตัวพี่วีอ่ะ เขาอ่ะยังรู้สึกว่ามาร์กอ่ะคิดถึงแต่พี่บาเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เคิมไปกับ ตอนแรกนะเขาไม่ได้เคิมไปกับมาร์กแต่พอพอเขาได้ดื่มอะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยและเขาเหมือน ในความคิดเรานะเขาเราคิดว่าเขาน่าจะมีความแบบเห็นใจมาร์กด้วยอะในเมื่อน้องขออะไรเงี้ยเราก็แบบ เหมือนมันครั้งหนึ่งอะแล้วแล้วตอนแรกเขาก็ไม่ได้จูบตอบนะไม่ได้จูบตอบมาร์กอะไรเงี้ยแต่พอแบบเหมือนตัวเองเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะรู้สึกดีอะในความรู้สึกเราหรือเพราะว่าแบบดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเคลิ้มแล้วก็แบบ แล้วก็แบบเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่า เวอร์ชั่นเต็มอ่ะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากด่าพี่วีมากเท่ากับเวอร์ชันสั้นอ่ะเหมือนแบบเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันก่อนหน้าเนี้ยคือเรารู้สึกว่าพี่วีไม่ค่อยอ่อนโยนกับมาร์คเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เวอร์ชันเวอร์ชันเต็มที่เราดูอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมาร์คแล้วเขาก็แบบทำสิ่งนี้เพราะว่ามาร์คนะอะไรเงี้ยอืมเรารับรู้ได้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับมาร์คอยู่ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาถ่ายทอดออกมาได้ smooth มากแล้วก็มันให้ความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขืนใจกันขนาดนั้นอะคือมันอาจจะด้วยเมาหรือว่าไม่มีสติด้วยและอีกคนนึงคิดว่าเป็นอีกคนอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเป็นการแบบว่า มันเป็นสัมผัสที่มันนุ่มนวลอะนุ่มนวลนะในความรู้สึกเรา แล้วก็ รู้สึกว่าแบบพี่ยูคือแบบยังไม่ทันได้กินข้าวเลยอะคือ stun ไปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ถ้าเราเป็นแบบเป็นพี่ยูเราก็ตกใจเนาะแบบเฮ้ยน้องเราพาใครมาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบความที่มาร์คเป็นคนที่แบบในเวอร์ชันเนี้ยมาร์คดูไม่ได้ยอมพี่วีขนาดนั้นอะ เออคือแบบมีความสู้อะ แล้วก็แบบ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาทำให้เราอะ จากคนที่เออเวอร์ชันนั้นใช่ไหมเวอร์ชันก่อนหน้านี้เออทั้งแบบหยินและวอคือ เป็นวีมาร์คที่แบบ perfect มากๆแล้วก็ มันทำให้เราเหมือนกับเราไปอ่านนิยายใช่ไหมเพราะว่าเวอร์ชันนั้นเราก็อยากรู้ว่าเขาเล่นแบบยังไงอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเรายอมรับว่าเราอะแบบว่าพี่วีไปเยอะเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นหมัมหมี่พี่วออะแล้วเป็นหมัมหมี่น้องมาร์กอะเราก็แบบทำไมต้องมาทำให้ลูกเราเจ็บปวดอะไรเงี้ยแต่พอเราได้อ่านนิยายเราก็ เราก็รู้สึกว่าทุกตัวละครมีความเทาๆอ่ะเออแล้วพอเราได้มาแบบดูเวอร์ชันเต็มอ่ะเหมือนเรา เราก็จะใช้คำว่าอะไรอ่ะเราก็รู้สึกว่า ดีนะที่แบบเขาไม่ได้ทำทุกอย่างแบบเหมือนตัวนิยายมากขนาดนั้นอ่ะมันมีอะไรให้เราแบบเดาไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่ามันทำให้เราตื่นเต้นอ่ะเออมันทำให้เราแบบเกิดการคาดเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันแบบมันจะเป็นยังไง แล้วมันก็ยังมีฉากที่อยู่ในนิยายที่แบบว่าเราก็รอติดตามเหมือนกันว่าอ๋อฉากนี้คือแบบนี้นะอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่เรารอมามากแล้วก็รู้สึกว่านักแสดงทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วก็น่าชื่นชมมากๆทั้งแบบทีมงานหรือว่าผู้กำกับหรือว่าคนที่จัดทำหรือว่าเออทุกคนที่แบบ ช่วยกันผลิตผลงานออกมาแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนี้ออกมาเรารู้สึกว่าแบบ มันดีมากแล้วก็แบบผลของมันก็คือแบบคุ้มค่ากับความเหนื่อยของทุกคนนะ เออเราประทับใจมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่า ตัวของมาร์กอะมีความแบบมีความแข็งมากขึ้นแต่ว่ามีความแบบใจอ่อนกับคนที่ตัวตัวเองรักอะเออมันเป็นความน่ารักที่แบบ มันนุ่มนิ่มอะมันแบบดูแล้วมันแบบเอ็นดูอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ เพื่อนในเรื่องของแบบ กลรักรุ่นพี่คือเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆอะเป็นเพื่อนที่แบบว่า เออมีมีในชีวิตปกติทั่วไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยากชื่นชมมากคือว่า การที่เขาแบบไปถ่ายในสถานที่จริงอ่ะมันทำให้เราแบบได้กลิ่นของความแบบ กลิ่นนิยายแบบว่าเออมันจริงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทำออกมาได้แบบว่า นั่นแหละพูดอีกครั้งว่าสมการรอคอยนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนแล้วก็ ที่พูดไปก็คือเบสิกของเราก็คือฉากที่แบบพี่วีวิ่งตามหามาร์กนั่นแหละมันคือที่สุดคือเรียกจนแบบเรียกจนเสียงแบบ เสียงแทบจะแทบจะหายอ่ะเออแล้วก็จากคนที่แบบว่าว่าน้องว่าแบบเอองมงายอะไรเงี้ยตัวเองก็แบบไปอธิษฐานแบบ เพื่อแบบเพื่อให้เจอน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด story แล้วก็พบว่าอ๋อน้องอยู่ที่ดาดฟ้าอะไรเงี้ยสำหรับ อี พี หนึ่งเนาะก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกลรักรุ่นพี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนแล้วก็ อยากบอกว่ามันคุ้มการรอคอยจริงๆแล้วก็ ยังไงก็จะฝาก จะฝาก ให้แบบคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะก็ support กันเลยกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะดูซีรีส์ด้วยความสนุกนะคะยังไงก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของเรานะคะแล้วก็ติดตาม อี พี สองกันได้นะจ๊ะบ๊ายบาย